まず最後までファイトしてくれた選手に感謝するのと、選手が、えー、プレジデント、そしてファンのみんなにさんポイントをプレゼントしてくれたことを本当に嬉しく思います。
ก็วันนี้นะคะ อ่านักเตะทุกคนนะคะทำเต็มที่ทำสุดความสามารถนะคะ เพื่อ เอาแต้มสามแต้มวันนี้นะคะ เป็นของขวัญให้กับแฟนนะแฟนบอลนะคะ รวมถึงประธานสโมสรของเรานะคะ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะโค้ชดีใจมากนะคะ วันนี้
อ่าพอใจเกมวันเล่นเกม วันนี้ไหมครับ
今日の試合がまあ オーケー
まあ、相手はロングボールを中心で、えー、戦ってくるチームだっていうことはもう分析して十分分かってたので、それをしっかり守って、えー、カウンターに行けるかどうかっていうところが良かったと思います。
ところがก็วันนี้นะคะทางทีมเราก็อ่าพอจะศึกษานะคะรูปเกมของฝ่ายตรงข้ามมานะคะทำการบ้านมาว่าฝั่งนู้นเขาเล่นบอลยาวเป็นหลักนะคะ ก็ได้มีวิธีการเตรียมความพร้อมมานะคะ เพื่อที่จะ เก็บแต้มวันนี้นะคะ
อ่าแล้วแมตช์ต่อไปเราเจอเกมใหญ่เจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดในบ้าน อ่ามีความคาดหวังกับเป้าหมายไงบ้างครับ
次のขอนแก่นยูไนเต็ดの試合がちょっと強いチームなので、どういうま目標として
まあ、もちろんコンケンユナイテッドは上位にいるチームだし、非常にいいサッカーするチームだし、とても強いチームだけど、逆に私たちはチャレンジャーなので楽しみです。
ก็ ถึงจะเป็นขอนแก่นยูนะคะ เป็นทีมที่ค่อนข้าง แข็งนะคะ แล้วก็เป็นมีรูปแบบการเล่นที่ฟุตบอลที่ดีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ทีมของเราก็ต้องพยายามนะคะ แล้วก็ ลอง ดูนะคะ ไม่ละความพยายามแน่นอนค่ะ ทำเต็มที่ค่ะ
อ่า สุดท้ายนี้อยากมีอะไรฝากถึงแฟนบอลอุทัยธานี เอฟซี บ้างไหมครับ
ファンのために伝えたいことは。
まあ、今日本当に選手がファンの方にさんポイントをプレゼントしてくれたことに本当に選手に感謝してるし、まあ、これからも応援続けていただけるファンにも、えー、これからも感謝し続けたいです。
ก็ วันนี้นะคะสามแต้มนะคะ ก็นักบอลทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลนะคะ ก็อยากฝากแฟนบอลนะคะ คอยติดตามเชียร์พวกเราต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับ